คุณไก่สาวขอนแก่นสุดจัดจ้านย่านพัทยา love การกินส้มตำเป็นชีวิตจิตใจ กินได้ทุกวัน จนเพื่อนประชดว่ากินขนาดเนี้ยตำกินเองไปเลย
แล้วที่พีคก็คือดันอร่อยจนเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนทยอยมาทานไม่ขาดสาย
อร่อยมากเลยเจ๊
สร้างเรื่องให้คุณไก่ต้องเปิดร้าน กลายมาเป็นร้านส้มตำเจ๊ไก่ไหแตกดังระเบิดในพัทยาเปิดมายาวนานกว่า 15 ปี
เมนูวันนี้จะน้อยหน้าได้ยังไง กับเมนูตำทะเลไหแตก ที่ยกขบวนมาทั้งปูม้า จากเรือประมงพื้นบ้านส่งตรงทุกเช้า
เสริมทัพกับหอย2ชนิดอย่างหอยนางรมส่งตรงสดๆจากอ่างศิลาและหอยแครงที่ส่งตรงจากจังหวัดตราดไซส์กำลังดีนำมาสะดุ้งด้วยน้ำร้อนก่อนทานเนื้อจะหนึบถูกใจชาวพัทยาเป็นที่สุด
น้ำปลาร้ารสเด็ดที่ก็ไม่ได้น้อยหน้าใครๆ ร้านเนี้ยเขาไม่ได้ต้มแค่ทีละหม้อนะ แต่เขาต้มทีเป็นตัน ยกให้เป็นเมนูที่ครบรสทั้งความจัดจ้าน เครื่องทะเลที่สดเหมือนไปนั่งกินอยู่ริมหาดพัทยากันไปเลย
ร้านส้มตำเจ๊ไก่ไหแตก จังหวัดชลบุรี การันตีโดย The Spoon 1 ช้อนทองคำ The Spoon ช้อนทองคำ Presented by น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง
Heliconia H Group.